รู้ไหมว่ามันซ้ำกัน
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้ไอ้นี่คนละกล่องอย่าให้อภัยนะ แต่ละสามสิบ เลยซื้อพร้อมกันนี่คือไม่ให้อภัยนะ
เพื่อนๆเห็นกองอะไรกันไหมคะ มันจะมีค่านะถ้าเราแกะออกมา แต่ถ้าเราไม่แกะมันดูไร้ค่าเป็นกองขยะทันที นั้นเขาไม่แกะหนูแกะให้ค่ะ เริ่ม อี พี หนึ่ง แกะกล่องสุ่มแฟนค่ะ
มากล่องแรก เพลงการ์ตูน เดี๋ยววันนี้แกะวันนิดวันละหน่อยนะเพราะมันดึกแล้ว ไม่รู้ไอ้นี้มันเป็นหนังจีนหรือแผ่นเพลงหนังจีนอะ แล้วก็ ฝุ่นนะอืม จะได้เอาสถานที่ไว้ทำงานเอง สามปีแล้วตรงเนี้ย ค่ะ มีคนอยู่เป็นเพื่อนด้วย การ์ตูนครับท่านเบบี หก กลุ่มที่หกแล้ว ว้าว แพ็คคู่ ลองดูนะคะว่าจะมีแผ่นซ้ำกันบ้างไหม ว้าว แล้วก็ แผ่นบางจัง มานี่มา อยากให้อยู่ตรงนี้ จ้ะ เดี๋ยวเปิดประมูลอ่านเปิด แอบขาย ไม่รู้หรอก มันน่าจะดำ อืม แพ็คนะคะ ว้าว เพลงจีนใช่ไหม หมดกองนี้ก็ เข้าไปนอน ไม่ไหวแล้ว กลับบ้านก็ดึกแล้วแต่ว่าอยากจะเคลียร์ตรงนี้ โอ้ยเยอะมากเลยครับ กี่แผ่นเนี่ย หนึ่งสองสามสี่แผ่นนะคะท่าน เพลงอะไรเอ่ย มา จื้อ รับเปิดประมูลนะคะใครให้ราคาดี เดี๋ยวจะแอบขายให้ จื้อ จื้อจื้อ จ้า หอการ์ตูน การ์ตูนในดวงใจของโป้ง ปึ๊บ นี่ซ้ำไหมอ่ะ หนูคิดไปเองปะ วันละหน่อยละกันนะคะ ไม่ไหวอะค่ะทีเดียวอะไม่ได้นอนแน่เลย ว้าว แผ่นนะคะ ว้าวว้าว อ้าวซ้ำปะ ซ้ำปะ เพื่ออะไรอ่ะ การ์ตูนอีกแล้วอ่ะ เพลงประกอบละครนะคะ ขยะเยอะนายขนมต้ม นี่น่าจะเป็นเพลงเพราะอ่ะรวมเพลงเพราะ นี่แค่ กะว่าวันนี้ยี่สิบกล่องก็พอละ อืมหนูขยะมาละ เริ่มเห็นแล้วใช่ไหม King of Jazz เพลงเก่าเพราะเยอะเหมือนกันนะ เพลงเก่าๆอ่ะ Get two เมื่อกี้ one อันนี้ two ขอดู one สิ ปึ๊บ ต่อ มา ฮ่าฮ่า ว้ายกล่องแตก อืม ยังเยอะอยู่เลย เห็นไหม ฮะ
ทำไม
คุณรู้ไหมว่ามันซ้ำกัน
ไม่รู้จำไม่ได้
จำไม่ได้ไอ้นี่คนละกล่องอย่าให้อภัยนะ แต่ไอเนี้ย
ไหนอ๋อ
เดี๋ยวดูในคลิปนะ มันคือกล่องเดียวแต่สองแผ่น
อ้าวสามสิบบาทเนี่ยถูกจะตาย
ซื้อพร้อมกัน
เออ
แผ่นละสามสิบ
เออ
เลยซื้อพร้อมกัน นี่คือไม่ให้อภัยนะ
อะไร
ดี อยู่ในกล่องเดียวกัน ไม่เชื่อ เดี๋ยวเปิดดูได้ ย้อนดูได้
กล่องอัครใหม่ไงไม่เคยฟังเหรอ
เคยฟัง แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้อง
มันแพงไง
อ๋อ อะไรแพง
อย่างนั้นก็ร้อยสองร้อยอ่ะ
เพื่อน นี่ร้อยสองร้อยใช่ป่ะ มันเขียนราคาว่าร้อยห้าห้าแต่โป้งบอกว่าร้อยสองร้อยแต่ว่าโป้งเขาซื้อมาสามสิบแผ่น เห็นว่าถูกก็เลยซื้อมาสองแผ่น ในกล่องเดียวกัน
เอาก็คนขายคนเดียวกันก็ต้องอยู่กล่องเดียวกันเนี่ย
แล้วไอ้นี่คนละกล่อง
อืม
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
จำไม่ได้ว่าเคยซื้อหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ยี่สิบกล่อง เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ต่อ เข้าพรุ่งนี้กลับมาเร็วนะ บ๊ายบายค่ะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.